ทดสอบหลังเรียนนะคะหยิบสมุดขึ้นมา5ข้อวันนี้ ทดสอบหลังเรียนข้อที่1เขียนหรือยังคะเขียนทดสอบและเขียน1 ถึง 5มาแล้วข้อที่1อ่านพร้อมกัน
เราฝึกสมาธิ เพื่อทำจิตใจให้สงบ เพื่อลดความเห็นแก่ตัว เพื่อให้มีอำนาจ พิเศษเหนือคนอื่น
เพื่อให้มีอำนาจพิเศษเหนือคนอื่นก็กอนะคะ เราฝึกสมาธิเพื่ออะไร เอาให้ฟังเพลงไปด้วยเราฝึกสมาธิเพื่ออะไรข้อที่1ก็กอเพื่อทำจิตให้สงบ ก็ขอเพื่อลดความเห็นแก่ตัว ก็คอเพื่อให้มีอำนาจพิเศษเหนือคนอื่น ฟังไปด้วยคิดไปด้วยตอบไปยังคะ อ๋อสุรสิทธิ์ตอบเสร็จแล้วด้วย ร้องเพลงไปด้วยเป็นการฝึกไปด้วยเอาข้อที่2ข้อ2
ข้อใดเป็นวิธีปฏิบัติที่ช่วย
ข้อใดเป็นวิธีปฏิบัติที่ช่วยให้เรานอนหลับง่ายและก็หลับสนิทนะคะ ก็กอดูละครก่อนนอน ก็ขอ อ่านหนังสือการ์ตูนก่อนนอน ก็คอสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอน ข้อคอนะคะสวดมนต์เดี๋ยวคุณครูแก้นิดหนึ่ง
ดูละครก่อนนอนอ่านหนังสือการ์ตูนก่อนนอน สวดมนต์ไหว้พระก่อน
ข้อคอครูขอแก้นิดหนึ่งนะคะตกนิดหนึ่งลูกอ๋อในนี้มีทำไมคุณครูในนี้ไม่มีล่ะ สวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนมี แค่ตกหล่นไหมลูกแค่ตกหล่นต่อเต่าการันนะคะอ้าวข้อใดเป็นวิธีปฏิบัติที่ช่วยให้เรานอนหลับง่ายและก็หลับสนิทบ้าง ตอบไปยังคะ ตอบแล้วไม่ยากเลยนะคะไปข้อ3ค่ะลูกข้อ3ขณะเดินจงกรมเราควรภาวนาในใจอย่างไร นะคะเดินจงกรมก็คือเดินสมาธินั่นเองนะคะก็กอ พุทโธก็ขอพองหนอ ยุบหนอ ก็คอขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ เดินจงกรมเมื่อกี้คุณครูบอกแล้ววิธีเดินสมาธิเราก้าวยังไงนะคะใช้คิดในใจว่าอย่างไร ข้อ3แล้วนะ คิดตอบไปยังคะ ปลายทางเสร็จแล้วยังเอ่ย จะย่างยังไงดีนะคะข้อที่4การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ต้องกราบอย่างไร ก็กกราบ1ครั้งแบมือก็ขอกราบ3ครั้งไม่แบมือ ข้อคอกราบ3ครั้งแบมือเราเรียนไปแล้วสัปดาห์ที่แล้วนะคะการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์กราบกี่ครั้งแล้วก็กราบแบมือหรือไม่นะคะ จำให้ได้ ตอบไปยังคะ ตอบไปยังข้อ4กราบแบบเบญจางคประดิษฐ์เรากราบพระอย่างเดียวนะคะ ลองตัดสินใจดูสิ ข้อสุดท้าย ยังไม่ตอบอีกเหรอโสรส เดี๋ยวค่อยเอาใหม่ลูก การยกมือสองข้างมาประกบกันไว้ระหว่างอกเรียกว่าอะไร ก็กอการกราบก็ขอการประนมมือก็ขอการไหว้ การยกมือสองข้างมาประกบกันใช่ไหมไว้ระหว่างอกเรียกว่าอะไร การไหว้การประนมมือการกราบ เลือกข้อกอข้อขอข้อคอ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะเดี๋ยวหมดเวลาแล้วนะ ให้คิดปฏิบัติแล้วก็ต้องจำด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยเปลี่ยนกันตรวจ เปลี่ยนกันตรวจนะคะ เปลี่ยนกันตรวจ ดูความ พร้อมของแต่ละคน เพื่ออะไรคะ เราฝึกสมาธิเพื่ออะไร คำตอบเพื่อทำจิตให้สงบนะคะปลายทางดูด้วยนะคะ ตอบแล้วยังคะฝึกแล้วก็2ข้อใดเป็นวิธีปฏิบัติที่ช่วยเราหลับง่ายและหลับสนิทก็คือสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะคะเอาข้อที่3ขณะเดินจงกรมเราควรภาวนาว่า ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอนะคะเอาฝึกความรู้ ข้อที่4กราบแบบเบญจางคประดิษฐ์กราบ3ครั้งแบมือนะคะแบมือเอาข้อสุดท้าย การยกมือสองข้างมาประกบกันไว้ระหว่างอกเราเรียกว่าการประนมมือนะคะเอาละค่ะวันนี้ ทดสอบ5ข้อคงจะนะคะทำให้เด็กๆของครูได้มีความรู้เพิ่มขึ้นแล้วก็อย่าลืมนำไปปฏิบัตินะคะการกราบพระแบบเบญจางคประดิษฐ์การไหว้การวันทาหรือนะคะการนั่งสมาธิจะฝึกให้เรานั้นเป็นเด็กที่มีจิตใจอ่อนโยนมีสมาธิในการเรียนดีขึ้นแล้วก็สำคัญนะคะจะทำให้เรานั้นควบคุมตัวเองได้นะคะสามารถทำอะไรสำเร็จเป็นเพราะเรามีสมาธิดีนั่นเองวันนี้คุณครูฝากไว้เท่านี้นะคะเจอกันในวันพุธค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ